สวัสดีครับเพื่อนๆชาว We Love Hada Labo นะครับ อยู่กับเลโอเหมือนเดิมครับ อย่างที่เราสัญญากันไว้เมื่อวานนะครับ ว่าเราเนี่ยจะพาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ กับแคมเปญ Prove Your Skin in Japan นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มา เน็ตมีอยู่ไหมฮะ เน็ตยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงฮะ โอ้โห บรรยากาศสวยงามนะครับ นี่เรามาเที่ยวกัน คอนเซปต์ของการเที่ยวครั้งนี้คือ perfect and simple นะครับ เหมือน ฮาดะลาโบของเราเลยนะครับ ซึ่งนี่ไง มีคุณป้าชาวญี่ปุ่นนะครับ มาต้อนรับเราอยู่ด้านหลังนะครับ โอโนชิตนะชิตนะ
ไอโจโจ
จะ <laughs> มิวครับมิวยังอยู่มิวเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่ไหนมิวช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะอยู่ที่ไหนเรา
อยู่ที่ไหนเลโอถามมิวไงมิวต้องตอบสิเป็นแขกรับเชิญนี่เป็นพิธีกร
อยู่ดีๆก็นึกไม่ออกชื่ออะไรนะ
ชิราคาวาโกะ
ชิราคาวาโกะค่ะ ก็เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เป็นมรดกโลกด้วยค่ะ นี่
นี่อะไร
ที่เห็นอยู่ก็คือข้างล่าง
พาเที่ยวหน่อยบรรยายความสวยความงามของที่นี่หน่อยครับมิวครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันจะแบบสวยที่สุดเลยคือจะต้องมีหิมะปกคลุมอยู่ข้างบนหลังคาบ้านค่ะ แล้วมันจะแบบเป็นขาวโพลนแล้วเป็นแบบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็ปกคลุมไปแล้วแหละแต่วันนี้แดดแรงก็เลยหิมะละลายไปหมดเลย ก็เลยเห็นเป็นหลังคาบ้านแบบนี้ค่ะก็ถือเป็นก็เป็นอีก feel นึงค่ะอีกบรรยากาศหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะเห็น มีหิมะบนยอดภูเขาอะค่ะ ใช่ ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่6 องศาค่ะก็
ครับ หนาวไหมหนาวไหมตอนนี้หนาวไหมรู้สึกหนาวไหม
ถือว่า แต่แดดมันแรงอ่ะ ก็เลยชิลๆ
อ๋อชิวๆนี่คือต้องบอกว่านี่เป็นที่แรกนะครับพอเรามาถึงญี่ปุ่นเราก็มาคือลงจากสนามบิน
อืม เพิ่ม
นั่งรถมาประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ก็มาถึงที่นี่นะครับคือจุดนี้เนี่ยปกติเราจะเห็นเวลาคนที่มาเที่ยวเขาจะถ่ายนะไม่ว่าเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากเวลามีหิมะลงแล้วแบบที่บ้านแต่ละบ้านเขาเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ใช
นะ
่
สังเกตอย่างหนึ่งเห็นไหมมิวที่นี่เนี่ยนะเอกลักษณ์เอกเลิฟของเขาเนี่ยนะครับ
เอกลักษณ์เอกเลิฟ
<laughs> ชอบไหมชอบมุกนี้ชอบมุกเอกเลิฟของผม นะฮะบ้านเนี่ยหลังคาไม่เป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมเหมือนเป็นการพนมมือนะครับเขาเรียกสไตล์นี้ว่า
ค่ะ
สไตล์อะไรนะฮะ กัสโซ ซุคุริกัสโซซุคุรินะฮะเป็นเหมือนการพนมมือ
พนมมืออย่างงี้
ใช่
อืมเฮ้ยแล้วที่นี่นะคะเขามีเนื้อหนึ่งอร่อย
โอ้ย ช่วยเอาช่วยเราไปกินกันมาตอนกลางวันเนี่ย
เออ ใช่ อร่อยมาก
ให้มิวอวดหน่อย
เนื้อฮิดะค่ะ เขาเรียกว่าเนื้อฮิดะเป็นแบบ อันดับหนึ่งของที่นี่เลยมั้งเนาะใช่ปะ
เนื้อเกรด A เกรด A ไม่คือญี่ปุ่นเรารู้จักพวกแบบวากิว
เออ มาซึสกา
อะไรเงี้ยแต่ฮิดะนี่เป็นเหมือน
ฮิดะใช่ไหมไม่ใช่ฮิดะเลย
ไม่ใช่ฮาดะฮาดะลาโบนี่คือนี่ไงโอ้โหนี่
พนักงานค่ะแต่ระบบไม่พอ
ฮาดะระบบ Face Wash โหเราพรีเซนเตอร์แล้วก็แบบเราอวยไงจะต่ออีกกี่ปี นี่จะต่ออีกกี่ปี
ให้3เลย
ให้3 เดือนเนี่ยเหรอ แล้วก็ยกเลิกเลยฮะ
ฮิดะนะคะเนื้อฮิดะแต่ว่าเรามากับฮาดะระโบ
<laughs> เออ เราไปกินกันมา เราไปกินเนื้อกันมา
ค่ะ
แล้วเนื้อฮิดะมันเป็นไง ตอนเที่ยง
อร่อยมากมันจะแบบมีแทรกมันอยู่ข้างในค่ะกินแล้วมันแบบนุ่มมากเนื้อมันนุ่มแล้วเขาแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเขาราดซอสข้างบนแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบเปลือกส้มเขาเรียกว่าส้มอะไรนะ
ฮะส้มเช้ง
ส้มอะไรนะคะ
ยูสุ
ส้มโช
ยูสุ
ยูสุ
เออส้มยูสุใช่
ใบโฮหมูบนใบโฮ
ใช่ อยู่บนแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยวางไว้อยู่บนใบอะไร
ใบโฮ ใบโฮ
ไบโอ
ใบโฮ
ไม่
โฮ
จริงๆนะ จริงๆแล้วเราไม่ควรจะไลฟ์เลย ผมว่าคนดูนะแทนที่เขาจะได้อะไร เขาไม่ได้อะไรนะมิวนิษฐาไง อ่ะพูดต่อ
อยู่บนใบโฮค่ะเพราะฉะนั้นเนื้อจะหอมมากเพราะว่าเหมือนแบบผ่านใบโฮขึ้นมาแล้วยังมีกลิ่นส้มอีก แล้วก็มีซอสเขาอีกอะไรเงี้ยก็เลยอร่อยมากเลย
ครับผม
ค่ะอร่อยไหมคะทานแล้ว
ทานแล้วแบบเยี่ยมเลยคือเนื้อแบบละลายในปากแบบนุ่มละมุนไง
ถูกต้อง
นะใครมีโอกาสนะครับ มาที่ชิราคาวาโกะก็ลองกินแล้วกัน เนื้อฮิดะนะครับ แล้วก็มาจุดชมวิว ซึ่งจริงขึ้นยากนิดนึง
ขึ้นยากนิดนึงค่ะอันนี้เห็นเขาบอกว่าปกติเนี่ยจะไม่ค่อยพาขึ้นมาค่ะเพราะว่าต้องเป็นคนขับรถที่เชี่ยวชาญเพราะทางมันค่อนข้างจะคดเคี้ยว
ครับ
แต่เนี่ยทริปนี้เราแบบพิเศษไง มีทั้งแบบมิวนิษฐาเอยเลโอเอย
ครับผม
ก็เลยขับขึ้นมาให้
เลโอเอย ไม่มีฉายาให้เลยเหรอ
เขาก็เลยขับขึ้นมาให้ค่ะก็เลยได้มาดูวิวนี่
ครับผมนี่เนี่ยแต่ คือต้องบอกว่าตอนนี้แดดแรงแล้วกระทบที่หน้าของมิวนิษฐาหน้าใสมากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะ
ฮาดะระบบ Face Wash ค่ะ
ครับผม โอเคอ่ะพอละคลิปที่2ของเราวันที่2นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่ะ
เราจะมาอัปเดตกันใหม่นะครับ ก็ติดตามแล้วกันที่แฟนเพจนะครับ We Love Hada Labo ก็จะเป็นคลิปอย่างนี้แหละนะครับ
ค่ะ
คือถ้าใครว่าหวังว่าโอ้ยอยากจะดูอะไรที่มันแบบมีสาระ
มีสาระก็
ก็ตรงนี้ไม่มี
ไม่มี
ให้คุณนะครับ แต่ว่าความสนุกก็มีอย่างเต็มเปี่ยม
ถูกต้องค่ะ
เพราะเรามีใครครับ
เรามีมิวนิษฐาค่ะแล้วเราก็มีเลโอค่ะได้หน่อยไป
ครับผม อ๋อป้ายนี่ครับ ผิดไงอ๋อ
ด้านนี้ค่ะด้านนี้
Prove your skin in Japan
In Japan กับฮาดะระบบ Face Wash ค่ะ
โอเค วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายนี่
บ๊ายบาย
ลายูเนิร์ฟ love you นะ
Love you นะ
ลาเธอนัก ลาเธอนัก
เดี๋ยวอะไร
รักเธอนะโอ้โห
รักเธอนะ
บ๊ายบาย ลาไปก่อนครับ มันไม่ทันอ่ะ มิวไหม
ภาษาพวกปวดหัวนะไม่ไร้สาระมาก